สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาที่ทุ่งนาของผมนะครับแล้วก็ เห็นบรรยากาศที่นี่มันน่าน่าที่จะนอนนานะครับก็เลยมากางเต๊นท์ นอนนาครับแล้วก็ในช่วงนี้ก็จะมาทำอาหารเย็นนะครับ ได้เป็นเนื้อหมูนะครับเนื้อหมูจะทำเป็น หมูย่างนะครับคอหมูย่างครับ ครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เรียบร้อยคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยก็จะนำไปย่างนะครับ เรามาย่างกันเลยนะครับ โอ้สีสันน่ากินมากครับ ก็เนี่ยครับโอ้มันมันก็คงจะดูแล้วน่ากินมากเลยครับเนี่ย หอมมากครับ นี่ครับ ส่วนในตอนเช้า ผมก็จะเดินไปดูสวนแล้วก็จะไปดูทุ่งนาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะไปไปให้อาหารปลานะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับใกล้จะสุกแล้วครับ ดู หอมมากครับ สีสันสวยงามน่ากิน นะครับ นี่ครับสันคอหมูครับ เป็นคอหมูย่างเอามาทำเป็นคอหมูย่าง โอ้เข้าบรรยากาศมากๆครับตอนนี้อยู่ที่กลางคืน มานอนนาดึกๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับน่าทานไหมครับ จะมีรสนี่จะมีติดมันนิดๆนะครับเขาจะไม่แห้ง นะครับถ้าเป็นคอหมูนะครับ มันจะไม่เหนียว มันจะติดมันนิดๆครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ น่ากินไหมครับ คอหมูย่างครับ นี้เราจะมากินกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับซึ่งซึ่งมีมะนาวแป้นพิจิตรนะครับ ครับ อืม โอ้นี่ครับ ดูครับ อืม อร่อยมากครับ เข้ากับบรรยากาศที่นี่มากนะครับ บรรยากาศของทุ่งนาตอนกลางคืนครับ นี่ครับกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับมี น้ำมะนาวแป้นพิจิตร นะครับ อร่อยหอมนะครับ ครับ อืม เราก็มี นี่ครับองุ่นไร้เมล็ดนะครับซึ่งซื้อมาจากตลาดนะครับ อืมเข้ากันมากเข้ากันมากอร่อยอร่อยครับ สำหรับคืนนี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผมก็จะพาไปดูอ่าผมให้อาหารปลาแล้วก็จะเดินไปดูสวนแล้วก็ดูนาอีกรอบหนึ่งครับสำหรับคืนนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวให้อาหารนะครับเดี๋ยวเข้ามาแล้วครับ นี่ปลาตัวดำๆนี่คือปลาสลิดนะครับแล้วก็ลูกเขาจะเต็มนะครับเนี่ยเขาจะออกลูกเต็มไปหมดเลยครับปล่อยไว้ประมาณสักสองสามหมื่นตัวเหมือนกันครับ